สวัสดีทุกคน ในตอนนี้เราจะมาสอนวิธีใส่ปุ๋ย เพื่อให้ต้นไม้โตงามๆเป็นพุ่มสวยๆ ซึ่งเราจะเน้นที่ใบและลำต้นเท่านั้น จึงเลือกใช้สูตรปุ๋ยที่มีแต่ไนโตรเจน หรือที่เรียกกันว่าปุ๋ยยูเรียนั่นเอง ที่ได้มาคือ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ก็คือมีไนโตรเจนอยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก เพื่อนๆต้องเก็บโดยไม่ให้โดนแสงและความร้อนนะคะ ส่วนฟอสฟอรัสที่ใช้เร่งดอกนั้น อาจารย์ว่าไม่จำเป็น ถ้าใส่ไปแล้วมันจะมีผลกระทบ ต้องมาตามแก้ปัญหาอีก เอาไว้จะอธิบายในอีกคลิปก็แล้วกันนะคะ ส่วนปุ๋ยเม็ดสีฟ้า ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด อาจารย์ซื้อมาลองพร้อมกัน เพราะได้มาจาก Lazada ราคาแค่ขวดละห้าบาทเองค่ะ เราจะใช้ปุ๋ยประมาณหนึ่งช้อนชา ผสมน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วรดที่ต้นไม้ทุก สามถึงสี่ วัน น้ำที่ใช้ควรเป็นน้ำธรรมชาติ หรือน้ำทิ้งจากเครื่องกรอง อาร์ โอ หรือน้ำประปาค้างคืน ถ้าไม่สะดวกจะใช้น้ำประปาโดยตรงก็ได้เหมือนกันค่ะ ต้นไม้จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงทีละน้อย เพื่อนๆต้องใจเย็นๆ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ถ่ายรูปมาเปรียบเทียบก็จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง ตรงนี้หลายคนใจร้อน ไปเพิ่มจำนวนปุ๋ย ซึ่งจะทำให้ต้นไม้ไหม้ หรือแห้งตายได้ หรือบางคนก็ล้มเลิกความตั้งใจไปซะก่อน หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ